เขาบอกคุณว่า เขาอยากกลับมาเพราะคิดถึงคุณมาก ทั้งๆที่เขาตัดสินใจเป็นคนที่ออกจากความสัมพันธ์ไปเองนะคะ เขาพูดจริงไหมนะ เขาอยากกลับมาเพราะคิดถึงจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาไม่มีทางไป เรามาดูกัน มาดูความรู้สึก ความคิดของเขาที่อยากกลับมานะคะ ความคิดของเขา ความคิดของเขาตอนนี้ที่เขาบอกคุณว่า เขาคิดถึงคุณ เขาถึงอยากกลับมา มันเป็นพลังงาน ไพ่สามเหรียญ เหมือนกับว่าเขาไปต่อไม่ได้อะทุกคน เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาไปต่อกับ เขาอาจจะออกไปกับคนอื่น หรือว่า รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วไม่มีความสุข แล้วก็ออกไปเอง ต้องให้สองกรณีนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ อาจจะเจอสถานการณ์มาไม่เหมือนกันนะคะ บางคนคือออกไปกับคนอื่นจริงๆ เป็นไพ่สามเหรียญนะ รู้สึกว่าเขาไปกับคนนั้นไม่ได้ เขาถึงอยากกลับมา อีกพลังงานหนึ่งก็คือ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณจริงๆ เป็นไพ่สเตรนจ์นะคะ เขาบอกว่า เขาคิดว่าเขาอยู่ได้ แต่สุดท้ายเขาก็อดคิดถึงคุณไม่ได้อะ เรื่องของคุณอยู่ในหัวของเขานะคะ คนที่ออกไปแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหา เรื่องมือที่สามนะคะ เขาไม่สามารถอยู่ได้จริงๆ เขาคิดถึงคุณมาก อืม เป็นพลังงานของความรัก เห็นไหม พี่ไพ่บอกว่าเขาออกไปแค่ชั่วคราวนะคะ ตอนนี้เขาอยากกลับมา สิ่งที่เขาพูดกับคุณก็คือ เขาอยากกลับมาเพราะว่าคิดถึงคุณ เขาพูดจริงค่ะ คนที่คุณรักเขา ไม่ใช่ประเด็นเรื่องมือที่สามนะ ประเด็นของคุณและเขาก็คือมีปัญหา เข้ากันไม่ได้ แต่พอเขาออกไปจริงๆแล้วเขากลับคิดถึงคุณ คือต่างคนต่างคิดถึงแหละ แต่ว่าเขาอะ อยู่ไม่ได้จริงๆ เขาต้องกลับมาง้อคุณ แต่สำหรับกรณีที่เขาออกไปกับคนอื่น เขาไปกับคนนั้นไม่ได้จริงๆ เขารู้สึกว่า มันก็เหมือนว่าจะเข้ากันได้ พอได้ออกไปใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เขาคิดถึงคนนี้มากกว่า คิดถึงคนที่ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เคยฝ่าฟันอุปสรรคกันมานะคะ แล้วก็เคยรักกันมากๆ เขาถึงอยากกลับมานะ เพราะว่าความรู้สึกความรักทุกอย่าง ยังอยู่ที่คุณ เขาพูดจริงค่ะว่าเขาคิดถึง ความรู้สึกของเขาก็คือ ยังรักคุณอยู่